ช่วงที่เราไม่ทำงานเนี่ยเรามีวิธีทำยังไงให้คลายเครียดผ่อนคลาย
อย่างแรกเลยเราก็มองก่อนว่าอุ๊ยเรายังขาดอะไรตอนเราทำงานเนี่ยเราก็วันๆดูแต่คนไข้ใช่ไหมคะแล้วก็นั่งทำงานในห้องผ่าตัดเราก็คิดว่าเอ้ยเราจะต้องสร้าง muscle ก็เลยหันไปออกกำลังกายค่ะส่วนออกกำลังกายเราก็เป็นผู้หญิงเนาะเราก็ไม่ชอบความร้อนแบบที่บอกไปแล้วเป็นการออกกำลังกายในห้องแอร์ก็เลยเลือกเป็นพิลาทิสอะค่ะ
อืม อืม พิลาทิสพิลาทิส
ใช่ เคยได้ยินไหมคะพี่หมู
ขึ้นชื่อมากเลยพิลาทิสนะ
<laughs>
ที่ Bangmod Aesthetic Hospital เรามีพิลาทิสด้วยนะมีโปรแกรมพิลาทิส่ด้วยเป็นการออกกำลังกายที่ตอนนี้นิยมมากเลยเพิ่งรู้เหมือนกันว่าหมอเบลชอบพิลาทิสด้วย
ใช ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไว้ลงไปเล่นได้นะเคยลงไปเล่นหรือยังไปลองเล่น
เรียบร้อยไม่พลาด
เรียบร้อย
<laughs> สมัครคอร์สเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ตอน เอาเหรอโอเคตอนนี้ก็มีครูสอนพิลาทิสด้วยเนาะ
ใช่ อนาคตเนี่ยเราทำงานออฟฟิศซินโดรมบางคนเงี้ยค่ะมีกล้ามเนื้อตึงบ้างหรือว่าขาดกล้ามเนื้อบางส่วนที่เราไม่ค่อยได้ใช้พวกนี้มันก็จะออกกำลังกายส่วนนั้น
อืม อืม อ๋อเดี๋ยว อาจจะต้องสอนพี่นิดนึงพี่เป็นออฟฟิศซินโดรมบ่อยมากเลยว่ามันมีท่ายืดยังไง
<laughs> แง่อยู่แล้วทำงานหนักเป็นคนที่ทำงานหนักมาก
เพราะหมอผ่าตัดบางทีเราต้องอยู่ในท่าผ่าตัดตลอูดเนาะ
ถ กจะมีตำแหน่งพวกแขนถ้าเราผ่าตัดเนี่ยก็จะโดนยืดประจำค่ะ
โอเค นอกจากออกกำลังกายแล้วมีอย่างอื่นไหมที่ชอบทำตอน
อย่างอื่นเหรอคะก็อาจจะเป็นเรื่องอ่านหนังสือพวกแบบความรู้รอบตัวบ้างเพราะว่าชีวิตเราโอ้เลิกไปแล้วค่ะ
ชีวะอีกไหม <laughs> ยัง เลิกแล้ว
หลังจากที่เราเข้าหมอเราก็แบบเอียนไปละ
ไม่เอาแล้วนะไม่เอา
<laughs> อิ่มตัวแล้วตอนนี้แบบโอ้โหเรียนมา14ปีเราจะต้องมีความรู้ด้านอื่นบ้างแล้วก็อาจจะหาความรู้เรื่องทั่วๆไปบ้างค่ะ
อืม โอเค เขาบอกว่าคนจบหมอเนี่ยมักจะขาดความรู้อยู่สองเรื่องคือเรื่องการเงินกับเรื่องกฎหมายเบลูว่าจริงไหม
เรื่องอะไรคะ ถ ก <laughs> จริง
บางทีเรารู้ลึกเรื่องการแพทย์อะแต่พอชีวิตจริงอะเรื่องการเงินบางทีไม่รู้
ไม่รู้เรื่องเลยจริงกันเนอะ
แล้วความสุขในการทำงานของเบลที่สุดคือเรื่องอะไรเอ่ย
ที่สุดก็คือความสุขของคนไข้ถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยไงก็ตามแต่สุดท้ายผลลัพธ์ถ้าเกิดเขา happy ก็คือความสุขของเราไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอ้เยี่ยมเลยนะเยี่ยมเลย
เนาะ